ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ จากบ้านน้ำใสนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ ล้างเกลือนะครับ การ service การฟื้นฟูสภาพสารที่ใช้ไปนานประมาณ 1 เดือนนะครับผม อันนี้เราจะต้องฟื้นฟูสารเพื่อให้กลับมาใช้ใหม่ก็คือโดยวิธีการดูดน้ำเกลือเข้าไปล้าง สารเรซินนะครับ เพื่อที่จะ ฟื้นทำให้สารมันฟื้นฟู แล้วก็จะกลับมาใช้งานได้อีกนะครับ เรามาดูวิธีการล้างกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็ผสมน้ำเกลือนะครับผม ง่ายๆก็คือใส่ในถังนี้นะครับ มันประมาณ เกลือประมาณ1/4ของตัวถังก็ ถังนี้ 85 ลิตรนะครับ บรรจุน้ำแล้วก็คำนวณก็ใส่ประมาณสักครึ่งถุงก็ได้นะครับนี่ครับ เกลือบริสุทธิ์นะครับผมไม่ใช่เกลือแกงนะครับ แล้วก็พอผสมน้ำเกลือเสร็จนะครับ แล้วก็ให้มันละลายก็คือใช้ไม้หรือท่อคนในนี้นะครับ ให้มันละลาย เสร็จแล้วก็ปรับ วาล์วนะครับผม ปรับวาล์ว จากที่มัน อยู่ตำแหน่ง service นะครับผม ตัวนี้อันนี้คือ service อยู่นะครับผม เราดูที่หัววาล์ว เราปรับกลับด้านไปเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึง คำว่า burn slow นี่ครับผม พื้นที่มันแคบนิดนึงนะครับ burn slow เห็นไหมครับ จากตำแหน่ง service นะครับ กลับมาปึ๊บมาที่ burn slow นะครับผม ใช้เวลาประมาณ 30 ถึง 40 นาทีนะครับ แล้วแต่แรงดันปั๊มนะฮะ ก็ระบบมันจะดูดเอาน้ำเกลือในถังนี้ครับ นี่ครับถังนี้ นะครับ ดึงขึ้นมา ตามเส้นเล็กๆนี่ครับ ในถังนี้ตามเส้นเล็กๆนี้ ดึงขึ้นมาเข้าในระบบหัววาล์วนะฮะ แล้วก็ เอาไป ฟื้นฟูนะครับ ดึงเข้าไปในระบบสารไปล้าง พวกเรซินให้มันสลัดคราบพวกหินปูนออกจากตัวสาร แล้วก็ฟื้นฟูให้สารกลับมาใช้ใหม่ได้ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับขนาด บรรจุสาร 50 ลิตร ก็ ค่าที่เราตรวจเช็คได้นะครับ อยู่ประมาณ หินปูนอยู่ประมาณ 500 ครับ ก็ควรจะล้างประมาณเดือนละครั้งจะดีที่สุดนะครับ อันนี้คือการ service และบริการหลังการขายของเรานะครับ แล้วก็ พอเราล้างเสร็จเราก็มาดู test น้ำดูอีกทีหนึ่งว่ามันสามารถใช้ งานได้ไหม มีหินปูนไหม แล้วก็ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาอีกประมาณ 30 ถึง 40 นาที ขอบคุณครับ พอดีผ่านไปประมาณ 40 นาทีนะครับ เราปรับจากตำแหน่ง burn slow นะครับ หลังจากดูดเกลือจนหมดนะครับผม 40 นาทีเราปรับมาที่ตำแหน่ง burn refill ต่อไป นะครับ นี่คือตำแหน่ง burn refill ใช้เวลาประมาณดึงเกลือออกจากตัวถังนะครับ 5 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราปรับไปที่ตำแหน่ง fast rinse นะครับผม อีก 5 นาทีนะครับผมตาม step เลยครับ จาก burn slow burn refill แล้วก็มา fast rinse นะครับผม 5 นาที แล้วก็ พอครบ 5 นาทีแล้วเราปรับไปที่ตำแหน่ง service น้ำจะปรับเข้าบ้านอัตโนมัติครับผมเป็นการเสร็จสิ้นในการ ล้างเกลือ นะครับ ในระบบของ หัววาล์ว multifunction นะครับผม